เปิดอะไรครับ อะเซทิลีนหลังมือสัมผัส
นี่
ออกโอเคนะ แล้วก็เรียบร้อยติดไฟ
นี่ไง
บิดออกไปข้างหน้านี้
ปิดยังไง
กดแรงๆบิดกด บิด
กดแล้วอ่ะ
กดงี้ครับไม่ เวลากดบิดบิดบิดอย่างนี้นะกดเนี้ยอย่างนี้นะ
อ๋อ
อย่างนี้ยังไงก็ไม่ติดนะครับต้องกดอย่างนี้
อ๋อ อ๋อกดให้มัน
กดใช่ให้เกิดประกายไฟ ดูบิดออกไปข้างนอก เอกบิดกดแรงๆ ไงต่อครับ ปรับให้ได้ก่อนอะเซทิลีนให้ได้เป็นเปลว ไหวๆไหวๆแรงเบาเบาลงเข้าหาตัวเบาเบาอีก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 พอพอพออันนี้โชว์ให้เพื่อนดู โอเคไหมครับ เราต้องได้เปลวนี้ก่อน แล้วก็จบตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันโอเคนะครับอ้าวต่อไป เราก็ต้องบอกตั้งเปลวได้แล้วครับ
อ๋อตั้งเปลวได้แล้วก็จะเป็น
ประมาณ
1 นิ้วหรือ2 เซนนี่
โอเคนะครับโชว์ให้เพื่อนดูหน่อย โอเคไหมครับเราก็บอกว่าเปลวที่หนึ่ง
เป๊ะ เป็นเปลวที่หนึ่งเป็นแบบ carburizing ประมาณ 2,800 ถึง 2,900 เกือบ 3,000 องศา
ไว้ทำลาย
เอาไว้เชื่อมแบบพวกทองเหลืองแล้วก็บัดกรี
ทองเหลืองทองแดงบัตกีบัตซิ่ง นะครับ
เป็นอัตราส่วนเป็นออกซิเจน1แล้วก็อะเซทิลีน2 2 1 ต่อ 2
อ๋อโอเคครูบอกก่อนอย่าเมื่อครูบอกโอเคผ่าน แล้วก็เป็นเปลวที่สอง
เปลวที่สอง
ช้าช้าช้าไม่ได้แรงไปช้าเรื่อยเรื่อยอีกแรงไปช้าช้า นวลนวลใสๆเบาๆ
นี่
โอเคไหมครับ ช้าช้าใจเย็นๆอันนี้ก็
เปลวที่สอง
เปลวที่สอง
3,000 ถึง 3,100
ชื่ออะไรก่อน
เป็นแบบ Newton Flame
Newton Flame
เอาไว้เชื่อมแบบทั่วไปนิยมใช้อันนี้กัน
มากที่สุดอัตราส่วน
มากที่สุด อัตราส่วน
1 ต่อ 1
1 ต่อ 1ออกซิเจน1แล้วก็อะเซทิลีน1ต่อมาอันที่สาม
โอเค บอกโอเคผ่านแล้วก็ปรับ ไฟหน้าช้าช้าช้าอีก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  นิดอีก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 โอเค เปลวที่
เป็นเปลวที่สามเป็นแบบ
ชื่อเปลว
oxidize
oxidizing flame โอเค
มีความร้อนประมาณ 3,200 ถึง 3,400
ความร้อนมากสุด
มากสุดเอาไว้ พวกงานตัดเหล็ก
ตัดเล็กๆน้อยๆถ้าเป็นตัดเยอะๆมีแบบนี้เป็นหัวตัดอย่างนี้
ตัดเล็กน้อยๆใช่
นะครับเฉพาะเจาะจงอันนี้คือเล็กๆน้อยๆโอเคนะครับ
อัตราส่วน2 ต่อ 1ออกซิเจน2แล้วก็อะเซทิลีน1อะเซทิลีน1
ออกซิเจน 2อะซิทิลีน
2
1 จบโอเคไหมครับเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย
1
โอเค